แพทริเซียรูดอโนตวิเศษค่วงแขนพากันไปออกกำลังกายล่าสุดท้องคุณแม่เห็นชัดใหญ่มากแล้วจากที่สาวแพทริเซียรูดอที่จูงมือแฟนหนุมห่มไฮโซโนตวิเศษเข้าสู่ประตูวิวามั่นหมายตามประเพณีไทยไปแล้วส่วนพิธีฉลองมงคลสมรสได้จัดขึ้นวันที่22ธันวาคมที่ผ่านมากับงานแต่งสุดเรียบหรูและได้ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่กับกา รอมีเบดีซึ่งตอนนี้ท้องแล้วจ้าและได้โพสต์ภาพชุดเบดีมีทั้งเสื้อรองเท้าและหมวกครบชุดเตรียมความพร้อมกับการเป็นคุณแม่สุดๆพร้อมเผยภาพเอลตราซาลูกครั้งแรกและยังมีสามีที่น่ารักมีคุณพ่อโนโดคอยดูแลไม่ห่างซึ่งทางสาวแพทริเซียนั้นก็ได้เผยว่าแพทท้องแต่รอบเดียวคนอื่นแพทท้องอยากของเปรี้ยวน้องแพทท้องอยากกินแต่ของหวานเอนจอยกับอาหาร ทันสุดล้าสุดแพทริเซียผิดกลางโน้ตวิเศษควงแขนกันออกกำลังกายว่าที่คุณแม่ฟิตตัวเองให้แข็งแรงเตรียมพร้อมต้อนรับเบบี้ตัวน้อยๆ้ไกลที่จะลืมตาดูโลกแล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าโดยทางของคุณแม่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วชัดเจนขึ้นมากทางด้านสามีก็คอยให้กำลังอยู่ข้างๆอีกด้วย